بسم الله الرحمن الرحيم อัลฮัมดุลิลลาห์ อัสศอลาตุวัสสลามุอะลา รอซูลินัลกะรีม วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัลลอฮุมะลาตัจอัลนีมิมมันยันซากะฟีนิอ์มะติฮ์ วะลายัซกุรุกะอิลลาฟีชิดดะติฮ์ วะจอัลนีกอรีบัมมินกะชากิรันละกะฟีกุลิซุรูฟ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ พระองค์ได้ ชี้นำนะครับให้ชีวิตของเราได้ดำเนินชีวิตอยู่ ใน ฮุกกลม นะครับในหลักการ ที่พระองค์ได้ยืนยันว่า คือทางนำ เป็นเส้นทางที่จะนำชีวิตของเราไปสู่การรอดพ้น ทั้งในโลกดุนยาและวันอาคิเราะห์ พี่น้องครับการ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะการ แสดงออก นะเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับ ในบทดุอาบทนี้นะครับ อัลลอฮุมะลาตัจอัลนีมิมมันยันซากะฟีนิอ์มะติฮ์วะลายัซกุรุกะอิลลาฟีชิดดะติฮ์ วะจอัลนีกอรีบัมมินกะชากิรันละกะฟีกุลิซุรูฟ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะทำให้เราเป็นบุคคลหนึ่งที่ รำลึกถึงพระองค์ นะอยู่ตลอดเวลา อย่าให้เราเป็นบุคคลหนึ่งที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ ในยามที่เราทุกข์ยาก แต่เวลาเราอยู่ใน ภาวะปกติ ในยามที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรง มีทรัพย์สิน ในยามที่เราสุขสบาย และเราก็ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแต่จงขอดุอากับอัลลอฮฺวะจะอันนีกอรีบัมมินกะชากิรละกะฟีกุลิซุรูฟ ให้พระองค์นั้นทำให้เราเป็นบุคคลหนึ่ง ที่มีความใกล้ชิดกับพระองค์และขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณต่อพระองค์อยู่ตลอดเวลา ฟีกุลิซุรูฟในทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าในยามที่เราเดือดร้อน ไม่ว่าในยามที่เราเจอกับบททดสอบไม่ว่าในยามที่เราขาดแคลน นะหรือเจอปัญหาอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ย หรือใน ช่วงอีกเวลาหนึ่ง ในขณะที่เรามีความสุขมีสุขภาพที่ดี นะไม่มีบททดสอบมีทรัพย์สินที่เพียงพอ ก็ขอให้ เราเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์และมีจิตใจที่สำนึกอยู่ตลอดเวลาในการขอบคุณต่อพระองค์ วะซักรอนบัยฮากีอันซัยดอิบนุอัสลัมมีหะดีษบันทึกอยู่ใน หะดีษของอิหม่ามบัยฮะกี นะ รายงานโดยท่านซัยดบินอัสลัมนะได้กล่าวว่าอันนะมูซาอะลัยฮิสสลามแท้จริงท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะได้กล่าวว่า ร็อบบิ กอดอันอัมตะอะลัยยะกะซีรอฟะดุลละนีอะลาอันอัชกุรกะกะซีรอ กอละอุซกุรนีกะซีรอฟะอิซาซะกัรตะนีกะซีรอฟะกัดชะกัรตะนีกะซีรอ วะอิซานะซีตะนีฟะกัดกะฟัรตะนี ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับ ได้กล่าวว่า ร็อบบีโอ้อัลลอฮ์ พระองค์นั้นได้อันอัมตะนีอะลัยยะกะซีรอได้มอบเนียมัตต่างๆให้กับฉันมากมาย ฟะดุลละนีขอพระองค์ทรงชี้นำ ทรงชี้ในทางให้ฉันได้ ขอบคุณกับพระองค์อย่างมากมายด้วยเถิด นะครับท่านนบีมูซาได้ขอกับอัลลอฮ์ให้ ชี้นำให้ท่านเนี่ยได้เห็น รูปแบบของการ ขอบคุณกับอัลลอฮ์ให้มาก เพราะอะไรเพราะท่านได้เห็นว่าพระองค์นั้นได้มอบเนียมัตต่างๆให้กับท่านอย่างมากมาย กอละอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวว่าอุซกุรนีกะซีรอ เจ้าจงรำลึกถึงฉันให้มาก ฟะอิซาซะกัรตะนีกะซีรอถ้าเจ้ารำลึกถึงฉันมาก ฟะกัดชะกัรตะนีกะซีรอเจ้าก็จะได้ขอบคุณกับฉันมาก วะอิซานะซีตะนี หากเจ้าลืมฉันฟะกัดกะฟัรตะนีเจ้าก็จะปฏิเสธกับฉัน จากหะดีษนี้เราจะเห็นว่า ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับ ได้มองเห็นเนียมัตต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับท่านอย่างมากมาย ฉะนั้นหัวใจที่มองเห็นเนียมัต มองเห็นความมากมาย เนี่ยในเนียมัตหรือความโปรดปรานความดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มอบให้กับเขาอย่างมากมายเนี่ย นะโดยหัวใจที่กตัญญูหัวใจที่ศรัทธากับพระองค์เนี่ย ก็ต้องการที่จะแสดงออกให้พระองค์ได้เห็นว่าเขาเป็นบุคคลที่ขอบคุณกับพระองค์อย่างมากมาย ท่านจึงได้บอกกับอัลลอฮ์ ฟะดุลละนีขอพระองค์ทรงชี้นำฉันด้วยชี้นำแนวทางให้ฉันได้ขอบคุณกับพระองค์อย่างมากมาย นะครับแต่ในหะดีษนี้เราเห็นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกแนะนำไว้ เป็นเรื่องง่ายๆ และปฏิบัติได้ง่าย ในความง่ายเหล่านี้ นะครับ พวกเราส่วนใหญ่ก็จะละเลย บุคคลส่วนใหญ่ก็จะละเลย นะครับในสิ่งที่ง่ายมันกลับกลายเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะรักษาได้และก็ ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ทั้งที่ อัลลอฮ์บอกว่าอุซกุรนีกะซีรอจงรำลึกถึงฉันให้มาก ฟะอิซาซะกัรตะนีกะซีรอฟะกัดชะกัรตะนี ถ้าว่าเจ้าจงรำลึกถึงฉันให้มากถ้าว่าเจ้าเนี่ย รำลึกถึงฉันมากเท่ากับว่าเจ้าได้ขอบคุณกับฉันมาก แต่ ในทางกลับกัน วะอิซานะซีตะนีเมื่อใดที่เจ้าลืมฉันฟะกอดกะฟัรตะนีเจ้าก็ได้ปฏิเสธกับฉัน นะครับเพราะฉะนั้น โอกาสและเวลา หรือจังหวะของชีวิต ที่ ดำเนินไปในแต่ละวันนั้น เรามีช่วงเวลา ช่วงจังหวะชีวิตที่แตกต่างกันออกไป นะครับบางครั้งเวลาเราเจอกับบททดสอบ บางครั้งเราเจอกับอุปสรรคบางครั้งเราเจอกับความขาดแคลน บางครั้งเราเจอกับ โรคภัยไข้เจ็บที่มาประสบกับร่างกายของเรา มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องหาทางออกจากปัญหาตรงนี้ให้ได้ นะครับ ความขาดแคลนความยากลำบากหรืออุปสรรคเนี่ยมันจะทำให้มนุษย์นั้นต้องการที่พึ่ง และที่พึ่งพาที่ดีที่สุด ที่มุสลิมทุกคนจะรำลึกถึงก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในยามทุกโศกในยาม ยากลำบากในยามที่เรามีอุปสรรคเราก็จะขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารำลึกถึงอัลลอฮฺและขอดุอาจากอัลลอฮฺ อย่าอัลลอฮฺให้ฉันได้ออกไปจากอุปสรรคอันนี้อย่าอัลลอฮฺให้ฉันได้พ้นจากความยากลำบากอันนี้ ค่อยพ้นจากโรคร้าย ที่ฉันกำลังประสบด้วย ในเวลาอย่างนี้เราจะหัวใจของเราเนี่ยก็จะกลับมาผูกพันกับอัลลอฮ์และพึ่งพากับอัลลอฮ์ต้องการการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแต่ในทางกลับกัน วันหนึ่งนะครับที่เราหายจากอาการเจ็บป่วย เรากลายเป็นคนที่มั่งมีเรากลายเป็นคนที่มีทรัพย์สินเรากลายเป็นคนที่มีความสุข เรากลายเป็นบุคคลที่สามารถที่เดินทางไปตามที่ต่างๆได้ณเวลานั้น นะครับมันจึงเป็นบททดสอบ นะครับเป็นบททดสอบที่จะเกิดขึ้น ว่าเราเป็นบุคคลที่ลืมพระองค์หรือยังรำลึกและก็ขอบคุณในเนียมัตต่างๆที่พระองค์ได้มอบให้กับเรา นะครับแต่ด้วยความเป็นจริงที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้ว ในเวลาที่เรา พบกับความสุขสบายนะครับพบกับความมั่งคั่งนี่เรามักจะเพลิดเพลินกับทรัพย์สินเพลิดเพลินกับ สุขภาพที่ดี เรามักจะ สนุกสนานกับ สิ่งที่เราได้รับจนกระทั่งเราลืมต่อลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากอลัมนุกอยยิมท่านอิบนุกอยยิมได้กล่าวว่าอันนัซิกรอรอซุชชุกร ฟะมาชะกรอัลลอฮฺตะอาลามันลัมยัซกุรฮู นะครับท่านอิบนุกอยยิมได้บอกว่าอย่างนี้ แท้จริงการ รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นรอซุชชุกรเป็นเฮดของการขอบคุณ นะครับ เฮดก็คือศีรษะ มันอยู่ในตำแหน่งที่สูงและก็สำคัญ การรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นสำคัญยิ่ง ฟะมาชะกรอัลลอฮ ตะอาลา มันลัมยัซกุรผู้ใดที่ ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์เขาก็จะไม่ได้ขอบคุณกับอัลลอฮ์ เราเห็นว่า จากสิ่งที่บรรดาผู้รู้ได้แนะนำเอาไว้เนี่ย การขอบคุณกับอัลลอฮ์จะต้องเริ่มต้นจาก จิตใจเป็นอันดับแรก นะครับ ต่อให้เราทำอิบาดัตกับอัลลอฮ์ เราได้มานมาซขอบคุณกับอัลลอฮ์ เราได้ปฏิบัติอิบาดะห์แต่ถ้าหัวใจเราไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์เท่ากับว่า เรายังไม่ได้ขอบคุณกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อให้พฤติกรรมเราแสดงออกว่าเรารำลึกเราขอบคุณกับอัลลอฮ์ แต่ถ้าหัวใจมันไม่ได้เริ่มต้นและไม่ได้ไปพร้อมกับพฤติกรรมเนี่ย การปฏิบัติอันนั้นก็ไม่ได้เป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นรูปแบบที่เราปฏิบัติออกมา แต่หัวใจเรานั้นไม่ได้รำลึกถึงพระองค์ หัวใจเรานั้นกำลังนึกถึงเรื่องอื่น แสดงให้เห็นว่าเราไม่มีความจริงใจ ในการปฏิบัตินั้นๆอามันอันนั้นก็จะเป็นโมฆะ เพราะฉะนั้น การเริ่มต้น ของการขอบคุณก็เริ่มจากหัวใจที่มีความผูกพันกับอัลลอฮ์ หัวใจที่รำลึก ถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารำลึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับพร้อมๆกับพฤติกรรมที่เราแสดงออกมา ทำไมเราต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในซูเราะห์รูมได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมินอายาติฮิอันคอละกะกุมมินตุราบินซุมมะอิซาอันตุมบะชะรุนตันตะชิรูน และในอีกอายะหนึ่งนะในซูเราะห์รูมเช่นกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อัลลอฮุลลซีคอละกะกุมซุมมะรซะกะกุมซุมมะยุมีตุกุมซุมมะยุฮยีกุม ฮัลมินชุรกาอิกุมมันยัฟอะลุมินซาลิกะมินชัย ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัมมายุชริกูนนะครับ ทำไมเราต้องรำลึกและก็ต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธา ในฐานะที่เราเป็นมุสลิม เมื่อเราไปศึกษา คัมภีร์อัลกุรอาน หรือไปศึกษาในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดได้บอกได้แนะ ได้ชี้แนะเอาไว้เนี่ยเราก็จะเจอว่าการขอบคุณกับอัลลอฮ์นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น และมีความจำเป็นกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราจะปฏิบัติ ระหว่างการขอบคุณกับอัลลอฮ์กับหน้าที่ต่างๆที่มีอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยการขอบคุณกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องมาก่อนและเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า สิ่งอามันต่างๆการงานต่างๆทั้งหมดที่มีในโลกดุนยา นะครับเพราะอะไร จากอายะห์ในซูเราะห์รูมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า วะมินอายาติฮิอันคอละกะกุมมินตุรอบ หนึ่งในสัญญาณ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อันคอละกะกุมก็คือการสร้างพวกเจ้าขึ้นมา สร้างพวกเจ้าจากอะไรสร้างพวกเจ้าขึ้นมามินตุรอบจากดิน นะครับสร้างมนุษย์ขึ้นมาสร้างพวกเราขึ้นมามินตุรอบจากดิน นะครับซุมมาอิซาอันตุมบะชรุนตันตะชรูน จากนั้นเมื่อพวกเจ้าเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แล้ว ตันตะชรูนพวกเจ้าก็ได้ ขยับขยายได้แผ่กระจายหรือแผ่ขยายไปในพื้นที่ต่างๆทุกส่วน บนโลกดุนยาเราเห็นว่ามีมนุษย์อาศัยอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็น ในพื้นที่ บ้านเรา ไกลออกไปที่นอกเหนือจากนั้นก็มีมนุษย์อาศัยอยู่ทั้งหมดนี้ เป็นการสร้างของอัลลอฮ์ทั้งหมดนี้ เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่ออัลลอฮ์บอกว่า เมื่อพวกเจ้าเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แล้วตันตะชิรูนพวกเจ้าก็จะแผ่ขยายออกไปในพื้นที่ต่างๆมนุษย์จะต้องไปตามสิ่งที่พระองค์ได้พูดเอาไว้ เราเห็นว่า ในขั้วโลกเหนือในขั้วโลกใต้ในพื้นที่ที่ไม่น่าจะมีมนุษย์ก็มีมนุษย์ นะครับในแถบทวีปไหนก็ตาม ที่ถูกแบ่งออกเป็นสัดส่วนต่างๆของโลกล้วนแล้วแต่มี มนุษย์ ตันตะชิรูน เคลื่อนไหวและก็เดินทางขยับขยาย อาณาเขต ปักหลักแหล่ง สร้างรากฐานของตัวเองในพื้นที่ต่างๆแม้กระทั่งในที่ที่ไม่น่าจะมีคนอยู่อย่างเช่นในทะเลทราย ในที่ที่ไม่น่าจะมีมนุษย์อยู่ ในพื้นที่ที่มีความหนาวเหน็บ อย่างขั้วโลกเหนือก็มีมนุษย์อาศัยอยู่ในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้น วะมินอายาติฮิอันคอละกะกุมเป็นสัญญาณ นะครับเป็นสัญญาณในการสร้างของอัลลอฮ์เป็นเครื่องหมายอันยิ่งใหญ่ที่ชี้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมัน นะครับการเคลื่อนไหวการเดินทางการขยายถิ่นฐาน มาจากการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาจากการสร้างของพระองค์ ถ้ามิเช่นนั้นแล้วมนุษย์จะ อยู่ในพื้นที่หนึ่งไม่ไปไหน นะครับอาศัยอยู่ที่นั่นไม่ได้เดินทางไม่ได้ ขยับขยายพื้นที่อาศัย เขาจะต้องอยู่ ในสถานที่เดียวและพื้นที่เดียวแต่เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฟะอิซาอันตุมบะชรุนตันตะชรุนเมื่อพวกเจ้า ถูกสร้างให้เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แล้วพวกเจ้าก็จะกระจัดกระจาย อยู่ในพื้นที่ต่างๆของโลกและมนุษย์ก็เป็นไปตาม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการ นะครับเป็นไปตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้ ว่ากฎเกณฑ์ของการใช้ชีวิตบนโลกดุนยาจะต้องเป็นเช่นนี้ นะครับ นี่คือเนียมัต นะครับนี่คือเนียมัตนี่คือความยิ่งใหญ่ที่เรามองเห็นผ่านอายะห์ต่างๆที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอาน นะครับและเนียมัตเหล่านี้เมื่อเรามองเห็น สิ่งที่จำเป็นตามมาเหมือนกับที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้บอกว่าร็อบบีกอดอันอัมตะนีอะลัยยะกะซีรอฟะดัลละนีอะลาอันอัชกุรละกะกะซีรอยาอัลลอฮ์พระองค์ได้มอบเนียมัตต่างๆให้กับฉันอย่างมากมายดังนั้นขอพระองค์ทรงชี้นำ ชี้แนะแนวทางให้ฉันเป็นบุคคลหนึ่งที่ขอบคุณกับพระองค์อย่างมากมายด้วยเถิด นี่คือหัวใจที่มองเห็นเนียมัตมองเห็นความยิ่งใหญ่ในเนียมัต มองเห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรง ดีที่สุดกับฉัน พระองค์คือผู้ที่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับฉัน และ ฉันจะปฏิบัติอย่างไร ที่ให้เหมาะสมในการขอบคุณกับพระองค์ ท่านนบีจึงได้ขอกับอัลลอฮ์ให้ชี้แนะแนวทาง ให้ท่านได้เป็นหนึ่งในบรรดาปวงบ่าวที่ขอบคุณกับพระองค์มาก นะครับแต่พระองค์ทรงชี้แนะสั้นๆให้กับท่านนบีมูซาอุซกุรนีกะซีรอ หัวใจของเจ้าจงรำลึกถึงฉันให้เยอะ ฟะอิซาซะกัรตะนีกะซีรอ เมื่อใดที่หัวใจของเจ้าเนี่ย นึกถึงฉันเยอะเนี่ยฟะกัดชะกัรตะนีกะซีรอเท่ากับว่าเจ้าได้ขอบคุณกับฉันเยอะ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การขอบคุณกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้ามองผ่านอายะห์นะครับเราเนี่ยมาจากดิน นะครับเราเนี่ยมาจากสิ่งที่ไม่มีมาก่อน นะแล้วก็ได้เป็นมนุษย์ได้ แผ่ขยายเผ่าพันธุ์ไปในพื้นที่ต่างๆแล้วทั้งหมดเหล่านี้เป็นเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับชีวิตของเรา นะครับดังนั้นผู้ที่มองเห็น เนียมัตต่างๆเหล่านี้ก็เท่ากับเขาได้เห็นความเมตตาของอัลลอฮ์ เห็นความดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเขาได้เห็นความดี เห็นเนียมัต เห็น ความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มาถึงชีวิตของเขานะครับ แน่นอนนะเขาจะต้องแสดงออกมีความกระหายมีความต้องการที่จะขอบคุณกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่มองไม่เห็นเนียมัต คนที่ละเลยไม่เห็นความเมตตาของอัลลอฮ์ ไม่เห็นความดีของอัลลอฮ์ก็จะละเลย นะครับละเลยการขอบคุณ จนกลายมาเป็นบุคคลที่ทรยศนะครับการมองไม่เห็นเนียมัตมันจะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใน ซูเราะห์อัรรูมอายะห์ที่40อีกอายะห์หนึ่ง อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮุลลซีคอละกะกุมมิน อัลลอฮุลลซีคอละกะกุมซุมมะรซะกะกุมซุมมะยุมีตุกุมซุมมะยุฮยีกุม อัลลอฮ์คือผู้ที่สร้างพวกเจ้าขึ้นมา ซุมมะรซะกะกุมแล้วพระองค์ก็ประทานปัจจัยยังชีพให้กับพวกเจ้า มอบริสกีให้กับพวกเจ้า ซุมมะยุมีตุกุมซุมมะยุฮยีกุมแล้วพระองค์จะทำให้พวกเจ้าเสียชีวิต ทำให้พวกเจ้าตายซุมมะยุฮยีกุมแล้วพระองค์ก็จะทำพวกเจ้าเนี่ยฟื้นกลับ มามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง พระองค์คือผู้ที่ทำให้เป็น และทำให้ตาย เมื่อเรามาอยู่ในโลกดุนยาอะฮยานาพระองค์ทำให้เรามีชีวิตขึ้นมา เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง นะครับอยู่มีตุกุมพระองค์ก็ทำให้เราเสียชีวิตไป และหลังจากนั้น ยุฮยีกุมพระองค์จะทำให้พวกเราฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราเห็นว่าสิ่งที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ ก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน มีคนเกิดมีคน ดำเนินชีวิตอยู่ แล้วก็มีคนเสียชีวิต สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในแต่ละวัน ในทุกๆวันนะครับทุกวันมีคน เกิดใหม่ทุกวันก็มีคนเสียชีวิต ฮันมินชุรกาอิกุมมัยยัฟอะลูมินซาลิกะมินชัย ในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดขึ้นได้สร้างขึ้นเช่นนี้ มีไหมจากบรรดาชุรกาอิกุม จาก บรรดาพระเจ้าจอมปลอมที่พวกเจ้าไปนำมาเป็นภาคีนำมาเป็น อุตริขึ้นมาเป็นพระเจ้า หรือนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาบูชาและพึ่งพาสิ่งนั้นพึ่งพาอำนาจของสิ่งนั้นมีไหม ในสรรพสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พวกเจ้าได้อุตริให้มาเป็น พระเจ้าจอมปลอมเนี่ย ที่พวกเจ้านับถือกันยึดถือกันเนี่ย ที่ ยัฟอาลู มินซาลิกะมินชัยที่ได้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้กับเจ้าให้กับพวกเจ้า มีไหม นะพระเจ้าต่างๆที่พวกเจ้านับถือกันอยู่เนี่ยมามีส่วนร่วมในการสร้าง มามีส่วนร่วมในการสร้างมนุษย์ขึ้นมามามีส่วนร่วมในการ ประทานปัจจัยชีพให้กับพวกเจ้ามีส่วนร่วมในการทำให้คนคนหนึ่งตายทำให้คนหนึ่งเป็น สิ่งเหล่านี้มีไหม นะครับมีไหม ที่จะมีส่วนร่วมใน สิ่งที่พระองค์ได้อธิบายไว้ นะครับ มาชาอัลลอฮ์นะครับ เมื่อเราอ่านมาถึงอายะนี้ เท่ากับว่าเราได้เห็นถึงความบริสุทธิ์ในการให้เตาฮีดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความบริสุทธิ์ในหลักความเชื่อที่เรามีอยู่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยันว่าไม่มีผู้ใดมีส่วนร่วมใน กิจการต่างๆเหล่านี้ที่พระองค์ได้กล่าวถึงมา ถ้ามีผู้หนึ่งผู้ใด กล่าวอ้าง เท่ากับสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งมดเท็จเป็นสิ่งโกหก นะครับเป็นคำโกหก เป็นคำที่มนุษย์อ้างขึ้นมาเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆในการสร้างในการให้ปัจจัยยังชีพในการให้มีชีวิตหนึ่งและทำให้ชีวิตหนึ่งตายไป นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันไม่ปรากฏ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัมมายุชริกูนและพระองค์ก็บอกว่าพระองค์นั้นบริสุทธิ์จากสิ่งที่มนุษย์ ได้ตั้งภาคี นะ อัลลอฮ์นั้นทรงมหาบริสุทธิ์ยิ่งจากสิ่งที่มนุษย์ ได้อุตริขึ้นได้ ยุชริกูนได้นำมันมาเป็นภาคี กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสิ่งเหล่านั้นไม่มีส่วนร่วมกับพระองค์และพระองค์ก็บริสุทธิ์จากสิ่งเหล่านั้น ในการสร้างในการให้ ปัจจัยยังชีพในการบริหาร กิจการต่างๆของพระองค์ การดูแลสรรพสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้สร้างขึ้นมาเหล่านี้คือเนียมัตอันยิ่งใหญ่ที่อัลกุรอานได้ชี้แจงให้เราได้เห็น ว่าพระองค์คือผู้ที่ดูแลชีวิตของพวกเรา พระองค์ได้สร้างพวกเราขึ้นมาและดูแลชีวิตของพวกเรา นะครับ อัลลอฮุมะลา ตะจอันนีมิมมันยันซากาฟีเนียมะติดังนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่ ขอบคุณต่อพระองค์ในยามที่เราเดือดร้อนในยามที่เราเจอกับอุปสรรค นะครับและเราลืมพระองค์ในเวลาที่เราได้รับเนียมัตได้รับความสุขสบาย แต่ขอให้เราเป็นวะญะอันนีกอรีบันมิงกาชากิรลละกาฟีกุลิซุรูบ ขอให้เราได้เป็นคนหนึ่งนะที่มีความใกล้ชิดกับพระองค์ แล้วก็ขอบคุณต่อพระองค์อยู่ ทุกเวลาอยู่สม่ำเสมอและก็ในทุกๆสถานการณ์ นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากกับ พี่น้องทุกท่านนะครับทั้งตัวผมเองด้วยดังที่ ได้กล่าวไปทั้งหมดนะครับสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราเราสามารถที่จะแสดงออกว่าเราเป็นผู้ที่ เชื่อฟังกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นผู้ที่มีความกตัญญู ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเป็นบ่าวที่ดีนะครับเป็นมนุษย์ที่ดี ที่พระองค์ต้องการให้เราเป็นนะตามจุดประสงค์ที่พระองค์ได้สร้างขึ้นมาก็คือการขอบคุณกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่การขอบคุณนั้นจะต้องเริ่มจากหัวใจนะครับเริ่มจากหัวใจที่มีความผูกพันมีความรักและการมีการรำลึกถึงพระองค์ นะครับ อย่าให้พฤติกรรมที่เราแสดงออกว่าเราเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ เป็นบุคคลที่ขอบคุณกับอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาในขณะที่ข้างในของเราในหัวอกของเรานั้น ไม่ได้รำลึกและไม่ได้ผูกพันกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามิฉะนั้นการปฏิบัติของเราก็เป็นแค่เปลือก นะครับเป็นแค่การปฏิบัติแต่ไม่มีน้ำหนักบนตาชั่ง ในวันที่เราจะกลับคืนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราปฏิบัติ ในส่วนของพฤติกรรม ในการแสดงออกแต่หัวใจของเรานั้น ไม่ผูกพันใดๆกับพระองค์ นะครับมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยนุ่นที่ลอยอยู่ บนอากาศไม่มีน้ำหนักนะไม่มีน้ำหนักและก็ไม่เกิดคุณค่าทางจริยธรรม ไม่เกิดคุณค่าในเรื่องของการปฏิบัติอิบาดะห์ ฉะนั้น จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ในการขอบคุณกับอัลลอฮ์เริ่มจากหัวใจ นะที่มีความบริสุทธิ์กับอัลลอฮ์มีความรักต่ออัลลอฮ์มีความผูกพันกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ปฏิบัติออกทางพฤติกรรมนะครับอินชาอัลลอฮ์ ก็ขอฝากกับพี่น้องทุกๆคนนะครับให้เราได้ให้ความตระหนักในการขอบคุณกับอัลลอฮ์พร้อมๆกัน ก็ ให้หัวใจเรานั้นนะเป็นจุดเริ่มต้นของการขอบคุณ ของการทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์